สวัสดีค่ะ เช็คดวงกับกุ้งกีนะคะ คลิปนี้เป็นการเช็คดวงครึ่งปีหลังปี 2563 ตามลัคนาราศีนะคะ เป็นการทำนายแบบ General Reading ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใด ดังนั้นจึงอาจจะมีตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงบ้างไม่ว่ากันนะคะ และไม่ว่าจะอย่างไรค่ะ เราดีดีกว่าดวงดีเสมอนะคะ และถ้าดูแล้วชอบแล้วถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำทำนายกันเลยนะคะ สำหรับท่านที่เกิดราศีพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าครึ่งปีหลังของคุณนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างราศีพิจิก วางไพ่ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ การงาน การเงิน เงินเหนื่อยหน่อยนะคะเหนื่อยนิดนึงนะคะไม่นิดนะ เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ราศีพิจิกครึ่งปีหลัง ความรักนะคะ สังคมแวดล้อมค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ บริวารที่ด้อยกว่า ก่อนที่จะไปดูครึ่งปีหลังนะคะ ลองดูซิว่าครึ่งปีแรกของคุณเป็นยังไงบ้างเนี่ย ครึ่งปีแรกเป็นครึ่งปีที่ค่อนข้างที่จะสนุกสนานนะ เหมือนว่าได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะ เหมือนเป็นการเปิดโลกได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้ลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน แล้วว่าสิ่งที่คุณทำนะคะ มันเป็นอะไรที่ คุณอยากลอง คุณอยากรู้ว่าคุณไม่เคยทำแล้วคุณอยากลองอยากรู้มันมากๆเลยค่ะ เขาเรียกว่าได้เรียนรู้โลก ถ้าเปรียบให้เห็นภาพนะคะ ก็เหมือนกับว่า เด็กจบใหม่อะค่ะ เด็กจบเรียนจบใหม่ จบมหาลัย จบเทคนิค จบมัธยมเลยค่ะ ใหม่แล้วแบบว่าอยากเรียนรู้โลก อยากใช้ชีวิต อยากไปผจญภัย อยากไปทำนู่นนี่ก่อนที่จะกลับมาตั้งหน้าตั้งตาเรียนอีกครั้งในชั้นต่อไปเนี่ยค่ะนะ ครึ่งปีแรกของคุณเป็นฟิลนั้นเลยนะคะ ราศีพิจิก นะคะ แล้วครึ่งปีหลังล่ะคะ มันเหมือนกับว่าเต็มที่ละใช้ชีวิตมาแล้วนะคะ ครึ่งปีแรก เพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังเลยเจอโหมดหนักอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่า ไพ่ตำแหน่งภาพรวมของคุณเนี่ยค่ะ มันขึ้นเป็นไฟติ้งเลย มันจะต้องสู้ต้องดิ้นรน และมันเหมือนกับว่าจะต้องอยู่ในภาวะที่ถูกจำกัดจำเขี่ยหรือว่าไม่สามารถทำอะไรได้ตามใจตัวเองนึกสักเท่าไหร่นะ มันเหมือนกับว่าถ้าคุณไม่ต้องต่อสู้กับเขาเรียกว่า ต่อสู้ทางความคิด กับคนข้างนอกอะ เหมือนไอเดียเราเป็นแบบนี้ แต่ว่าไอเดียเขาเป็นแบบนั้น แล้วต้องมาเถียงกัน แล้วต้องมาแบบต่อสู้เพื่อ ต้องมีใครสักคนชนะ ถ้าไม่ใช่แนวนั้นนะ คุณก็จะสู้ คุณก็จะค้านกับความคิดตัวเองว่า ฉันจะทำแบบนี้จริงๆหรอ มันใช่ฉันจริงๆหรอ มันใช่แนวเราหรอ เราจะโอเคหรอ เราจะยอมหรอ เราจะไหวหรอเนี่ย คุณจะรู้สึกแบบนี้ คุณจะคิดกับตัวเองอะไรแบบนี้นะ แล้วสิ่งที่มันคิด สิ่งที่มันเกิดนะ มันเกิดจากเรื่องภาวะการเงินทั้งนั้นเลย มันเหมือนกับว่าการงานของคุณนะคะ มันทำได้ เดี๋ยวดูทีละตำแหน่งเลยแล้วกันเนาะ การงานของคุณนะคะมันไปได้นะมัน work นะแต่สิ่งที่มัน work อะค่ะมันเหมือนกับว่าคุณสบายเกินไปนะมันเหมือนกับว่าตรงนี้ค่ะสบายตรงนี้ก็สบายแต่ว่ามีเงินไหมมันมีแต่ว่า มันเหมือนกับว่าปล่อยให้คนอื่นนะคะมาฉกฉวยผลประโยชน์ของคุณมาฉกฉวยโอกาสของคุณเนี่ยค่ะคือคุณมีโอกาสในเรื่องของหน้าที่การงานดีนะแต่ว่ามันติดสบายติดชิลมาตั้งแต่ต้นปีค่ะพอมา ช่วงเปลี่ยนเนี่ยช่วงกลางปีปลายปีนี้ค่ะคุณจะรู้สึกว่าแบบ ยังไม่ต้องก็ได้ไปเรื่อยๆยังไม่ได้แบบว่าอยากจะเป็น feel ที่แข่งขันสักเท่าไหร่แต่ขอบอกเลยนะว่าคุณสบายเกินไปพอมันสบายเกินไปค่ะมันจะมาเสียนะมันจะเหนื่อยที่คุณในเรื่องของการเงินชัดเจนเลยว่ามันจะค่อนข้างคิดมากนะมันเหมือนกับว่าเงินทองของคุณเนี่ยค่ะในครึ่งปีหลังจะหมดไปกับการเที่ยวการมีความสุขการ entertain ไปสังสรรค์กับเพื่อนๆซะส่วนมากเงินหามาได้ก็จะหมดไปกับตรงนี้จะไม่ได้วางแผนจะไม่ได้แบบคิดเรื่องของการเงินสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็มองได้อีกมุมหนึ่งก็คือว่า เวลาทำงานคุณก็ทำซะหนักเลย นะเหมือนกับว่าอยู่หามรุ่มหามค่ำทำอันนู้นอันนี้แบบให้มันเสร็จเป็นเลยให้มันเสร็จไปเลยไม่คาราคาซังนะคะแต่บทจะพักก็พักเลยนะแล้วมันพักเต็มที่พักจนแบบเหมือนเนี่ยแบบพักเหมือนสั่งลาค่ะมันก็เลยเป็นฟีลว่าอาจจะใช้เงินไปกับการเที่ยวเตะให้รางวัลตัวเองพวกนี้ค่อนข้างมากเลยทำให้ช่วงปลายปีอ่ะคุณจะเหนื่อยนะบอกเลยนะพอไพ่ขึ้นเป็น fighting นะคะ ต่อมาในเรื่องของความรักนะคะความรักเนี่ยตัวคุณนะคะยังมองความรักว่ามันคือสิ่งสวยงามมันคือสิ่งที่ทำให้ฉันมีกำลังใจในการทำอะไรใดๆพวกนี้ได้นะคะแต่ว่าฝั่งคนรักของคุณเนี่ยค่ะ มันเหมือนกับเขาต้องเข้าหาคุณตลอดนะคุณมองว่ามันเป็นความรักที่คุณเป็นคนรับ ให้เขามาเป็นกำลังใจแต่ว่าคุณนะคะไม่ได้ไป take care หรือว่าช่วยเหลือเขากลับนะอาจจะต้องตัวคุณอาจจะต้องพูดคุยหรือว่า แชร์ความรู้สึกกับคนรักบ้างเพิ่มการพูดคุยเพิ่มการสื่อสารการเข้าหาการเติมเต็มความรักให้กันนะคะเพราะว่าไม่งั้นนะคะความรักของคุณนะคะที่มีคู่มันจะกลายเป็นว่า คุณสุขอยู่คนเดียวในความสัมพันธ์นี้คุณได้ผลประโยชน์นะคุณมีความสุขคุณ so happy อยู่คนเดียวในความสัมพันธ์นี้แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งค่ะเขาไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะถ้ามันเป็นแบบนี้ต่อไปมันจะกลายเป็นว่าความรักอะค่ะมันจะกลายเป็นเหมือนมีตำหนิมีแผลอยู่อะแล้วมันจะกลายเป็นเรื้อรังจนในที่สุดอาจจะ รักษาไม่ได้เหมือนมะเร็งนะคะนะในเรื่องของความรักจะต้องกลับมาแชร์กันนิดนึงนะคะแชร์ความรู้สึกแชร์ความโอเคของกันและกันไม่ใช่แค่เราโอเคแต่เขาไม่โอเคแบบนั้นไม่ work นะคะนะตำแหน่งของคนมีคู่นะคะ มีคู่รวมไปถึงคนมีครอบครัวนะคะราศีพิจิกสำหรับคนโสดนะคะคนโสดมีคนเข้ามาเหมือนกันนะคะมีคนเข้ามาแต่ว่าตัวคุณค่ะยังรู้สึกว่า เหมือนเขายังไม่ใช่ feel เนี้ยค่ะ มันสเปคด้วยแหละคำว่าไม่ใช่ feel นี้หมายถึงว่าสเปคคุณนะคะต้องการคนที่แบบว่าดูดีดูเนี้ยบบุคลิกภาพมันได้ แต่ว่าคนที่มาจีบคุณคนที่เข้ามาทำความรู้จักกับคุณนะคะเขาจะมาแนวเซอร์ไงซึ่งคุณอยากได้คนที่แบบว่าหล่อเนี้ยบดูดีสวยเนี้ยบ perfect อะไรเงี้ยแต่ว่าคนที่เข้ามาคือเซอร์เซอร์ไปหมดปล่อยตัวไม่ค่อยสนใจตัวเองเลยค่ะสไตล์ที่เข้ามามันจะเป็นแบบนี้มันจะตรงข้ามกับสิ่งที่คุณอยากได้เลยนะมันก็รู้สึกว่าอาจจะยังไม่ใช่อาจจะยังไม่คลิกไม่ตอบโจทย์ได้แค่ทำความรู้จักหรือว่าได้แค่ผ่านไปเท่านั้นนะคะคนโสดนะ ตำแหน่งต่อมานะคะพูดถึงในเรื่องของสังคมแวดล้อมที่คุณอยู่นะคะสังคมแวดล้อมที่คุณอยู่นะคะนะค่อนข้างที่จะแบบว่าเหมือนต่างคนต่างอยู่สักเท่าไหร่นะ ซึ่งตัวคุณเนี่ยกุ้งมองว่าคุณเนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะเก็บรายละเอียดของคนที่อยู่ด้วยมองคนนั้นแบบนั้นคนนี้แบบนี้เก็บ detail เก็บรายละเอียดแต่ว่าตัวคุณนะคะ ไม่ค่อยเปิดโอกาสให้ตัวเองเขาเรียกไม่ให้ใครเข้ามาในมุมของคุณคุณรู้คุณเห็นของคนอื่นได้แต่ว่าคุณนะคะไม่ชอบให้ใครเข้ามายุ่งเรื่องส่วนตัวของคุณคุณอาจจะมีโลกส่วนตัวหรือว่ามีกำแพงค่อนข้างสูงกับสังคมแวดล้อมที่คุณอยู่ฉันให้รู้ได้เท่านี้เท่าที่ฉันเปิดมากกว่านี้ฉันไม่โอเคมากกว่านี้ฉันขอเป็น safe zone ของตัวฉันเองนะคะซึ่งบางเรื่องบางอย่างค่ะกุ้งมองว่าคุณอาจจะมีปัญหาอาจจะรู้สึกว่าแย่แล้วต้องการความช่วยเหลือต้องการคำแนะนำ จากใครบ้างนะคะ ซึ่งคุณนะคะมี safe zone ที่สูงมากมีกำแพงความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงทำให้ คนเหล่านั้นนะคะที่เขาอยากจะให้ความช่วยเหลือกับคุณเนี่ย เขาไม่สามารถทำได้นะมันเลยต้องเป็นตัวคุณที่อาจจะต้องปรับนิดนึงอาจจะต้องเปลี่ยนเรื่องของการเข้าหาคนหรือว่าอย่างน้อยๆเนี่ยค่ะคือลดกำแพงความเป็นส่วนตัวความเป็นพื้นที่ส่วนตัวของฉันลงมาบ้างเพื่อให้คนอื่นได้เข้าถึงแล้วคุณจะแฮปปี้มากกว่านี้คุณจะไม่รู้สึกว่าแบบ โดดเดี่ยวหรือจะไม่รู้สึกว่าถูกทอดทิ้งในบางโมเมนต์ที่คุณรู้สึกว่าแย่นะคะจริงๆอยากมีคนคอยช่วยเหลือคุณนะแต่ว่ากำแพงความเป็นส่วนตัวของคุณค่อนข้างสูงไงเขาไม่กล้าเข้าอาจจะต้องปรับตรงนี้นะคะ ต่อมานะคะบริวารนะคะบริวารที่ด้อยกว่านะคะอันนี้สำหรับท่านที่มีลูกน้องนะท่านที่มีลูกน้องนะคะก็บริวารนะมันจะมี2กลุ่ม2ขั้วนะที่เขาเรียกว่าแต่ว่าลูกน้อง2กลุ่ม2ขั้วเนี่ยที่ต่างกันเนี่ยค่ะเหมือนเขาจะจัดการกันเองอะนะเหมือน แวดล้อมของคุณนะคะบริวารแวดล้อมของคุณเนี่ยคือถ้ามันไม่ใช่ถ้ามันอยู่ถ้ามันรวมกลุ่มกันไม่ได้ค่ะมันเขาเรียกเหมือนจักรวาลจัดสรรนะมันจะดีดคนที่ไม่ใช่ในวงพวกนี้ออกไปก็ให้ระมัดระวังว่าอาจจะมี ลูกน้องหรือว่าพนักงานหรือว่าบริวารของคุณเนี่ยค่ะที่แบบทำงานร่วมกันมาด้วยพักนึงแล้วแหละแต่ว่ารู้สึกว่า เป้าหมายหรือว่าแนวทางหรือว่าทัศนคติค่ะมันไปคนละทางมันไปคนละแนวเขาอาจจะ convert ออกลาออกไปได้นะคะแต่ว่าถามว่ากระทบกับแวดล้อมที่อยู่เป็นส่วนใหญ่ไหมบริวารที่อยู่เป็นส่วนใหญ่ไหมไม่ได้กระทบแบบนั้นนะคะคือไปได้แหละโอเคแหละส่วนที่เหลืออยู่เนี่ยส่วนที่ยังคงอยู่โอเคและมันจะเป็นทีมเวิร์กมากขึ้นนะคะมันเหมือนกับว่ามันมีจุดอ่อนอยู่บางจุดอะแต่เขา มันจะจัดการกันได้เองอะค่ะสุดท้ายแล้วมันก็จะดีดคนที่ไม่ใช่ออกไปนะคุณก็จะคงเหลือแต่คนที่ เป็นทีมเวิร์กเป็นทีมเดียวกันกับคุณอยู่นะคะส่วนลูกหลานของคุณลูกหลานของคุณเป็นยังไงสำหรับท่านที่ มีคู่มีครอบครัวแล้วก็มีบุตรหลานที่ต้องดูแลอยู่ในความดูแลนะคะบุตรหลานของคุณนะคะจะรู้สึกว่า มันสดใสมากขึ้นนะคะจะรู้สึกว่ามีชีวิตชีวากระปรี้กระเป๋าซึ่งตัวคุณเองค่ะอาจจะได้ energy หรือว่าพลังงานนั้นอะพลังงานความสดใสพลังงานความเป็นเด็กของเขาอะเข้ามาเติมเต็มทำให้คุณรู้สึกดีได้ด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าอันนี้นะคะไพ่ขึ้นนะคะตรงตัวนี้ว่า we are the world นะคะมันเหมือนกับว่าลูกหลานของคุณคุณจะได้ นำเขาอะมาเป็นแรงบันดาลใจมาทำให้คุณมีชีวิตชีวากระปรี้กระเป๋าอย่างนี้หรืออีกมุมนึงนะคะที่มองก็ถ้ามีบุตรหลานแล้วอยู่ในช่วงวัยรุ่นนะคะก็ให้ระมัดระวังว่าอาจจะมีเรื่องราวความรักเกิดขึ้นระหว่าง ลูกหลานของคุณกับเพื่อนๆอะไรพวกนี้ก็อาจจะต้อง เข้าไปพูดคุยหรือว่าทำตัวให้รู้สึกว่าพ่อแม่เป็นทีมเดียวกันนะ พ่อแม่เป็นทีมเดียวกันกับหนูนะมีอะไรมาคุยมีอะไรมาแชร์นะคะสมัยนี้ลูกวัยรุ่นต้องคุยกันเยอะๆต้องทำตัวให้เหมือนเพื่อนกับลูกด้วยเหมือนกันนะลูกถึงจะเชื่อใจลูกถึงจะเล่านะคะไม่แบบคุยกับเพื่อนเพียงอย่างเดียว โดยภาพรวมประมาณนี้นะคะสำหรับท่านที่เกิดราศีพิจิกนะคะครึ่งปีหลังนะคะงานเงินความรักนะคะสังคมแวดล้อมแล้วก็บริวารบุตรหลานสิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือเรื่องของการเงินจะต้องระมัดระวังให้ดีนะคะมาดูซิว่า Lucky Coin และ Magic Coin นะคะให้คำแนะนำเพิ่มเติมในเรื่องของการเงินและการใช้ชีวิตว่าอย่างไรบ้างเดี๋ยวเสี่ยงหยิบเหรียญก่อนเลยนะคะว่าจะได้กี่เหรียญ5เหรียญนะคะดูสิ เดี๋ยวหยิบ3อันนะคะนี่ใบโคลเวอร์นะคะ อันนี้สมอเรือ แล้วก็อันนี้พระพิฆเนศนะคะเทพของความสำเร็จนะคะเรื่องการเงินนะคะชัดเจนว่าอาจจะมีปัญหามันมีแผนมีเรื่องของการใช้เงินเยอะแยะไปหมดเลยอะเลข5เลข5มันหมายถึงคนที่มีแผน อยากทำอันนู้นอันนี้มีเป้าอยากได้อันนั้นสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปซะทั้งหมดนะคะแต่ว่าคือมันมีแค่ครึ่งเดียวอะ เงินมันมีแค่เหรียญก็คือเงินเนี่ยค่ะคืออยากได้เยอะแต่ว่ามันมีแค่ครึ่งเดียวอ่ะมันจะได้ไม่ทั้งหมดนะคะแต่ว่าตัวคุณก็หมดไปกับเรื่องกินเรื่องใช้เรื่องเที่ยวค่อนข้างเยอะปรับตรงจุดนี้นะคะแล้วมันจะ work แล้วมันจะดีขึ้นจริงๆนะส่วนเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะขึ้นเป็นใบ clover นะคะใบ clover คือใบแห่งความโชคดีนะ เรื่องเนี้ยใบ clover เนี่ยค่ะมันเป็นสรุปนะที่มาของมันนะมันก็จะประมาณว่า เราจะโชคดีก็ต่อเมื่อเราทำตัวให้พร้อมที่จะรับความโชคดีนั้นถ้าเราเรื่อยๆเอื่อยๆแล้วความโชคดีมันมาถึงนะคะแล้วเราไปทำมันตอนนั้นเดี๋ยวนั้นนะคะบางทีเราไม่พร้อมที่จะรับหรอกนะของพวกนี้มันต้องทุนนะคะมันเหมือนกันที่เราต้องฝึกทำเรื่องนี้ทำแล้วมันถึงจะเห็นทางทำแล้วมันถึงจะเห็นผลแล้วมันจะดึงความโชคดีมาหาเรานะคะสมอเรือบอกว่าบางเรื่องควรหนักแน่นที่จะอยู่ที่จะเป็นที่จะทำแต่บางเรื่องควรต้องรีบถอนสมออย่าให้มันฝังรากลงลึกจนยากเกินจะทำอะไรได้แล้วนะคะอันนี้ก็มองว่าในเรื่องของการงานนะถ้าชิลมากไปอาจจะมีปัญหานะคะส่วนพระพิฆเนศใครที่นับถือท่านนะคะก็อาจจะ ไปไหว้ขอพรท่านได้นะคะให้ท่านมา เป็นกำลังใจช่วยประทานพรให้หรือว่าช่วยกระตุ้นความ active ความ อะไรล่ะ <laughs> เหมือนกับว่าความ active ให้เราอะค่ะ ทำงานมากขึ้นหรือขยันมากขึ้นแต่จะพูดคำนี้นึกคำไม่ออก มันเหมือนกับว่าอาจจะต้อง ขอพึ่งท่านขอพึ่งบารมีท่านขอให้ท่านช่วยประทานพรให้เราขยันให้เรา active ทำนู่นทำนี่อะไรได้ไม่อ่อยอิงเลื่อยเฉื่อยนะคะโดยภาพรวมประมาณนี้นะคะสำหรับท่านที่เกิดราศีพิจิกนะคะครึ่งปีหลัง2ปี ครึ่งปีหลังของปี 2563 ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ